ไปต่อจ้ะ ทางเข้าบ้านพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆเด้อจ้ะโชคดีทุกผู้ทุกคนมื้ออื่น ต้นไม้ข้างบ้านยายโดนัท งามแฮง ใบบ่มีมีแต่หิมะ สวัสดีจ้า พ้อกันต่อคลิปที่สองจ้ะพี่น้อง บ่ทันฮอดบ้านอยู่ เบิ่งจ้ะ ขนาดภูเขาใหญ่ๆสูงๆเหลียวบ่เห็นภูเขาเลย หรือว่าลงหลายคักมื้อนี้ ชมวิวหิมะตกไปนำกันจ้ะ FC รถไฟมา อาจสิบ่บรรยายอีหยังมากมายเด้อจ้ะ คลิปนี้ เบิ่งบรรยากาศ ความขาวความงามของหิมะ ลงคักลงแน่ บ้านหลังนี้ถ้าบ่มีสีเขียวกับสีแดงนี่บ่เห็นบ้านเลย มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือร่ม เบิ่งจ้ะ ย่างลุยหิมะ ไปแบบนี้เลยพี่น้อง เบิ่งความงามนำต้นไม้ ต้นไม้บ่มีใบเนาะจ้ะ มีแต่ง่าน้อยๆ หิมะค้างอยู่เทิงนะคะ งามจ้ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปยายโดนัทอย่าลืมเด้อจ้ะคือเก่าจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทจ้ะพี่น้อง ทั้งบ้านหลังนั้น เหลียวเห็นแต่สีบ้านปกคลุมไปด้วย หิมะจ้ะพี่น้อง สนามแบดมินตัน เหลียวไปเห็นสนามแล้วไปจ้ะ ลุยต่อใกล้สิฮอดบ้านแล้ว คันฮ่มก็เริ่มหนักแล้วพี่น้อง เริ่มหนักคันฮ่มแล้วหิมะค้างอยู่เทิง เบิ่งกันแบบจุใจเลย หิมะลง เป็นจั่งใดเนาะจ้ะ อุ้ยงามคักอุ้ยต้นนี้งามแฮง เบิ่งจ้ะพี่น้อง